กราบสวัสดีสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแว่นกลมเกมมิ่งสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้เลย ขอเทคนิคการจูนของสายแท้งหน่อยได้ไหมครับ ผมดูไม่ค่อยเป็นว่าอันไหนมีประโยชน์บางค่าไม่เข้าใจเช่น body agility จริง ๆ การจูนของนะครับของสายแท้งเนี่ยจะมีตรงที่เขาเขียนว่า อาร์ ซี เอ็ม ดี ใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะหมายถึง recommend ที่แบบแนะนำให้สายแท้งควรมีนะครับแต่จริง ๆ มันก็ยังแบ่งเป็นอีก สอง สายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น full tank หรือจะเป็น tank damage ก็ตามเนาะ แต่เอาตามความเป็นจริง มันไม่มีใครที่จะจูนของแล้วได้ของตามที่เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะงั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดูภาพรวมกันดีกว่า เอาจริงแต้มผมก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ผมก็จะอธิบายเท่าที่รู้ละกันนะครับสำหรับสายแท้งเนี่ยในส่วนของ body เป็นการเพิ่ม Max เอช พี ตรงนี้เนี่ยหนึ่ง body เพิ่มเลือดเท่าไหร่ มันไม่สามารถแบบตีตัวเลขตายตัวได้นะครับ ในส่วนของ power ก็จะเป็นเพิ่ม physical attack ก็คือ damage นะครับ Defense ก็จะเป็นเพิ่มความอึดกับเลือดนะครับ Agility นะครับจะเป็นเพิ่ม crit rate แล้วก็ damage ที่ทำได้น้อยที่สุด ส่วน Momentum นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Affinity Rate แล้วก็ Max Physical Attack ก็คือ damage ที่ทำได้สูงสุด Max เอช พี อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเลือดเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ เลือดสำหรับสายแท้งเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเป็นไปได้ควรถึง เก้าหมื่น ด้วย เพราะมันจะเพิ่มทั้งพลังโจมตีแล้วก็crit rate ให้กับตัวละครสายแท้งนะครับ แล้วก็ค่า precision rate อันนี้ก็สำคัญนะทุกคน ถ้า precision rate น้อยอ่ะ ต่อให้crit rate สูงเท่าไหร่ก็ตามนะ มันก็จะไม่ติด critical นะครับ เพราะงั้นก็ สอง อันนี้ต้องไปควบคู่กันเนาะ ซึ่ง crit rate ในปัจจุบันนะครับสูงสุดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับสายแท้งเองก็crit rate ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากนะ ไม่สิต้องบอกว่า crit rate นี่มันสำคัญสำหรับทุกสายเลยแม้กระทั่งสาย heal ก็ตามนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องจูนกันเลยดีกว่า อ่ะ อย่างแรกนะครับก็ Stone Split Attack อย่างตรงอาวุธอันนี้เลย อันแรกเนี่ยก็คือ Stone Split อันนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าสายแท้งจะใช้ค่านี้กันนะครับ จะทำให้ตัวละครตีแรงขึ้น ซึ่งมันจะมีทั้ง min และก็ max เนาะ ในปัจจุบันนะครับสำหรับสาย Stone Split เนี่ยมันจะมีอาวุธแค่ สอง อันก็คือ Thunder Cry Blade กับ Storm Breaker Spear นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเรามีแต้มนี้เยอะก็จะทำให้ทั้ง สอง สาย ต้องเรียกว่าอาวุธทั้ง สอง อันเนี่ยตีแรงขึ้นไปด้วย แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเซิร์ฟจีนเนี่ยมันก็จะมีดาบถังด้วย ดาบถังก็จะเป็นอาวุธสายนี้เช่นกันนะครับ ซึ่งดาบถังนี่ก็เป็นสายแท้งแต่ว่าจะเป็นแท้งประเภท parry เนาะ ก็ถ้าใครแบบชอบดาบฟันรัวๆเท่ๆสาย parry ก็สามารถเล่นสายนี้รออนาคตได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือ crit rate ในส่วนของ crit rate นะครับมันจะส่งผลกับชุดเซตที่เราใส่ด้วย ตัวอย่างก็คือเซตนี้นะครับ Rain Whipper เนี่ยทำให้เรา crit damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และตอนที่เรามีโล่เนี่ยจะทำให้เพิ่มสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย และที่สำคัญนะครับการที่เราทำ damage ได้ระดับหนึ่งเนี่ยบอสจะเล็งมาที่ตัวเราด้วย ถึงแม้บางครั้งเราไม่ใช้ skill ดึงบอสก็ตาม ต่อไปก็จะเป็นพวกแก๊งคำว่า Physical นะครับ อย่างเช่น Max Physical Attack ก็ damage สูงสุดที่ทำได้ อย่างแถวล่างสุดอันนี้นะครับ Physical Resistance ก็คือ damage ที่เราได้รับเนี่ยลดลง แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยที่เป็นตัว Physical Penetration อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเจาะเกราะ อารมณ์แบบไม่สนความอึดฝั่งตรงข้ามเนาะ แล้วก็อันนี้ Min Physical Attack คือ damage ขั้นต่ำที่ทำได้นะครับ อ๋อ นี่นี่นี่เมื่อกี้เราเจอ Min Stone Split ใช่ไหม อันนี้ก็จะมี Max Stone Split ด้วย ก็คือเพิ่ม damage ของอาวุธสาย TANK อะไรประมาณนี้ เอาง่ายๆในการจูนของเนี่ยได้คำว่า Physical ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มันขึ้นมาเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ขอเสริมนิดนึงนะครับ ค่า Precision เนี่ยถึงมันจะไม่แนะนำก็ตามใช่ไหม แต่ผมว่ามีไว้หน่อยก็ดีเหมือนกัน ก็อย่างที่ผมบอกต้นคลิปไปอ่ะถึงจะ cri rate สูงก็ตามแต่ถ้า Precision ต่ำใช่ไหม โอกาสติด cri มันก็น้อยลงไปด้วย ทีนี้เนี่ยค่าอื่นๆที่เป็นพวก Basic Attribute เนี่ยอย่างเช่น Power Agility พวกเนี้ยเอาจริงๆ มันไม่สามารถคำนวณได้ตายตัวนะครับ ก็จะเป็นพวก Body Power Defense Agility พวกนี้เนี่ยที่มันคำนวณตายตัวไม่ได้เพราะว่ายิ่งมันปลด cap level เราสูงขึ้นอ่ะไอ้ค่าพวกเนี้ยหนึ่งแต้มก็จะมีผลมากขึ้นด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทุกครั้งที่ปลด cap level ตัวละครมันจะมีบอกอยู่นะ ตรงนี้อ๋อ นี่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 อันนี้มันไม่ได้บอกนี่หว่า มันแค่อธิบายเฉยๆว่าพอปลด cap level แปดสิบ จะได้ Precision Rate แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ All Five Attribute เนี่ย เจ็ดสิบสี่ แต้ม เจ็ดสิบสี่ แต้มแปลว่า AGI ที่มันเพิ่มมา cri rate ก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เอาจริงอนาคตถ้ามันปลดตันแบบเซิร์ฟจีนเลเวลเก้าสิบเลเวลร้อยใช่ไหม ผมว่า cri rate แม่งเฟอร์ได้เลยว่ะ โอ้ ผมลืมพูด อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยที่แสดงว่าตัวละครของคุณกำลังขาดสถานะอะไรอยู่ ให้เข้ามาที่ตรง Martial Art ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด เอ้ย ไม่ใช่อันนี้สิ ต้องกด Martial Art Talent ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นเลยนะว่าตัวละครเราขาดค่าอะไรอยู่ ยกตัวอย่างนะครับ Charge Calculation Enchantment ตรงนี้เนี่ย อธิบายว่าเมื่อทำการชาร์จโจมตีแบบ Vary Combo ก็คือไอ้ท่าชาร์จแบบรุนแรงนั่นแหละ จะไม่มีทางที่ทำ damage แบบ Abrasion หรือก็คือ damage เบา และยังเพิ่ม cri damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย และที่สำคัญเนี่ยทุกครั้งที่เลือดเพิ่มมา ห้าพัน หน่วยเนี่ย จะเพิ่มค่า Max Physical Attack ให้กับตัวละคร เพิ่มสูงสุด หกสิบ หน่วยหรือก็คือเลือด เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็อย่างตรงนี้ Max เอช พี Up เนี่ยเขาก็อธิบายประมาณว่า Max เอช พี หรือเลือดของเราเนี่ยจะเพิ่มตามค่า Body ซึ่ง หนึ่ง ค่า Body เนี่ยจะเพิ่ม Max Bonus เอช พี เนี่ยถึง เจ็ดร้อยสี่สิบ เลย แล้วก็เนี่ยค่า Body มันสามารถเพิ่มสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ตัวละครผมเนี่ยมีอยู่แค่ เจ็ดสิบสี่ เพราะงั้นเนี่ยตัวละครผมเลยเลือดน้อยนะครับ พอเลือดน้อยนะครับมันก็ส่งผลให้การโจมตีเบาลงไปด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนนะไม่รู้เว้ยอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปเลยก็ได้นะ บางคนก็คือไปยัดพวกโจมตีล้วนๆเลย แต่จริงๆการที่มีเลือดเยอะ มันทำให้อาวุธอย่าง Thunder Cry Blade ตีแรงขึ้นด้วยนะครับ แต่เอาจริงเวลาเราจูนของตรงนี้มัน โอกาสออก body มันน้อยมากเลยนะ ผมเพิ่งเห็นว่าของที่ผมใส่ แปด ชิ้นแม่งไม่มี body สักอันเลยนี่หว่า ผมว่าผมมาแปลตรงนี้ทีละอันเลยดีกว่าเนาะตรง Martial Art Talent เนี่ย คือ เลือดมันส่งผลเยอะมากเว้ย อย่างอันที่ สาม เนี่ย Charge Critical Enchantment มันจะเพิ่ม crit rate ให้กับพวกท่าชาร์จต่างๆของอาวุธ Thunder Cry Blade แล้วก็มันยังเพิ่ม crit rate อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วย ทุกครั้งที่เลือดเพิ่ม หกพัน หน่วย หมายความว่าถ้าผมเลือดถึง เก้าหมื่น เนี่ย อัตรา crit rate ในการชาร์จโจมตีก็จะเพิ่มจาก เก้าเปอร์เซ็นต์มาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย คือยิ่งเลือดเราเยอะ crit rate ในการชาร์จโจมตียิ่งเยอะขึ้นด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยของผมก็คือเลือด เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ มันเพิ่มมาอยู่แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราทำถึง เก้าหมื่น ก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ต่อไป Stone Spirit Attribute Up นะครับ อันนี้ก็เพิ่มพลังโจมตีของ Stone Spirit ตั้งแต่บวก ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย แล้วก็ค่าเจาะเกราะของ Stone Spirit เนี่ยมันอ้างอิงจาก Min Stone Spirit Attack นะครับ ซึ่งเออปัจจุบันของผมเนี่ยมันมันเยอะเกินไปเว้ย โบนัสสูงสุดไอตัวค่า min เนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ของผมเนี่ยแม่งล่อมา สองร้อยยี่สิบ เว้ย หมายความว่าจริงๆเนี่ยผมสามารถเอาค่าจูนไอเทมไอ min Stone Spirit เนี่ยเอาออกไปจูนพวก body เพิ่มจะดีกว่าเว้ย ถ้าผมจะไม่ผิดนะ มันจะมีอาวุธชิ้นนี้นี่ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้อันนี้โอ้โห บวก ยี่สิบจุดแปด อะเยอะมาก แล้วก็จะมีรู้สึกจะเป็นอันนี้ โอ้โห อันนี้ก็ ยี่สิบจุดเก้า รวมสองอันก็ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ประเด็นคือเราเนี่ยไม่สามารถเลือกตรงๆได้ว่าอยากจะเอา body เว้ย เพราะงั้นแม่งต้องมาลุ้นดวง ถ้าอธิบายง่ายๆ ไอ ดี ผมตอนนี้เนี่ยค่าตัว Min Stone Spirit เนี่ยเยอะเกินไปแล้ว ไปลงอย่างอื่นดีกว่า อันนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับ อธิบายประมาณว่าการโจมตีด้วยอาวุธประเภท Stone Spirit เนี่ยจะเพิ่ม Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นี้เลย เพราะงั้นเนี่ยถ้าสมมติไปเล่นอาวุธไฮบริดแบบ อันนึงผมถือ Bell Strike อันนึงถึง Stone Spirit อ่ะมันจะดึงประสิทธิภาพความสามารถไม่สุดว่ะ เพราะอย่างตัว Martial Art Talent ของ Stormbreaker Spear เนี่ยก็อ้างอิงจากเลือดเหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้ถ้าเลือดเพิ่มมาถึง ห้าหมื่น ก็จะเพิ่มไอ แถบตัว Battle View เนี่ยหนึ่งอันเนาะ อันนี้คือชัดเจนมากเลยก็คือเพิ่มค่า Precision Rate โดยอ้างอิงจากแต้ม Body Body ของผมเนี่ยมัน เจ็ดสิบสี่ แล้วมันสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปัจจุบันโบนัสมันเลยอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง อันนี้คือลด damage สองเปอร์เซ็นต์โดยอ้างอิงจากเลือด หกพัน สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ เก้าหมื่น นะครับ สรุปคือเลือดมันสำคัญมากๆสำหรับสายตัว Stone Spirit หมดเลยนะ ส่วน สอง อันล่างก็จะเหมือนกับ Thunder Cry Blade เป๊ะๆเลยเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ไอดีผมแม่งขาดเรื่องแต้ม body เว้ย ถ้าได้แต้ม body มามันก็จะเพิ่มค่าอื่นๆแบบทุกอย่าง full เลย ตั้งแต่ crit rate ความแม่นยำจนเรื่องของ damage ที่ทำได้ แต่เอาจริงๆ เซตที่ผมใส่เนี่ยมันก็ยัง หกสิบเอ็ด อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวทยอยเปลี่ยนละกัน ไม่รู้อนาคตอีกกี่ patch กี่เดือนอะไรเงี้ยมันจะปลด แปดสิบเอ็ด อีกอะ อ่ะไหนๆก็ทำคลิปอธิบายในส่วนของจูนและ เออผมจะมาตอบคอมเมนต์ที่ถามถึงเรื่อง Inner Way สำหรับสายตัวโมเบสเนี่ยทำยังไงบ้าง ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าสายนี้มันมันแบ่งเป็น สอง อันละกันนะสำหรับผมเนี่ยจะแบ่งเป็นสายที่แบบว่าเอาชีวิตรอดเนาะถ้าเอาชีวิตรอดเนี่ยผมจะใส่ตามนี้เลยนะครับ ยกเว้นแต่ที่ ถ้าไปลงแบบ raid สิบ คนเนี้ยก็จะเอา Rock Solid มาแทนม้า เพราะทุกครั้งที่ใช้ skill ดึงบอสเนี่ยบอสจะตีเบาลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกกันตายอย่างเช่นระฆังที่เพิ่มระยะเวลาของโล่แล้วก็ดูดซับ damage ได้เยอะขึ้น โดนฮิวแรงขึ้นด้วยแล้วก็จะเป็นแท็บบีที่เอาไว้กันตาย เซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่อึดมากนะครับ เพราะผมเคยทดลองโดยการที่ไอ้บอสเซียนลาที่โหมด สิบ คนเนี่ย แต่ผมสามารถลง สอง คนกับพระผ่านได้ อันนี้ผมการันตีแน่นอน เดี๋ยวไว้อนาคตจะลองมาทำคลิปให้ดูด้วย แต่ถ้าใครอยากเป็นสายแบบ damage จ๋าก็ใส่ม้ากลับมาพร้อมกับเพิ่มไอตัว Inner Way อันนี้ ทำให้ charge attack กับการตีบอสแรงขึ้น และที่สำคัญคือยิ่งปลดเยอะขึ้นเนี่ย นอกจากจะมีผลกับบอสแล้ว ยังมีผลกับ monster ทั่วไปรวมถึงผู้เล่นด้วย แต่ว่าผู้เล่นเนี่ยต้องมีค่า Endurance ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ปัญหาคือไอเนี่ยมันอยู่กล่องอื่นเว้ย มันไม่ได้อยู่กล่อง Stone Spirit ซึ่งถ้าใครใส่ Inner Way นี้เนี่ยบอกเลยว่าตีบอสโคตรมัน มันจะจัด แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ใส่ได้ก็ดีแต่ไม่ใส่ก็ได้ ก็คืออันนี้ Adaptive Steel นะครับ เมื่อเราใช้โมเบดเนี่ย เพิ่ม Critical Damage ของชาร์จโจมตี แล้วก็ทักษะ Parry Counter Skill หมายถึงไอตัวกดคลิกขวาแล้วก็สวนโจมตีกลับนั่นเอง เพื่อใครไม่รู้นะครับ ไอตัวเกมนี้เนี่ยมันจะมีเรื่อง Parry ก็คือกดปุ่ม E แล้วก็ Counter Attack สำหรับสายดาบใหญ่เนี่ยคือการกดคลิกขวานะครับ แต่จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งปุ่มไหนเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมไปทดลองให้กับบอสตัวนี้แล้วกัน อ่ะถ้า parry เนี่ยจะเป็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลง แต่ถ้าเป็นการเคาน์เตอร์เนี่ยจะเป็นการกดคลิกขวาค้างไว้แบบนี้นะครับ มันจะมีการสวนโจมตี ซึ่งเดี๋ยวผมทดลองโดยที่เราจะไม่ parry แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Inner Way สาย damage มันจะแรงแค่ไหนนะครับ หลักๆเนี่ยการใช้คู่กับ combo อันนี้ Inner Way เนี่ยจะทำให้การเคาน์เตอร์ของเราเนี่ยเป็นการชาร์จ Heavy Attack แบบรุนแรง แล้วก็เป็นประเภท Vary Combo ด้วย ซึ่งแน่นอนครับมันนับกับแต้มนี้ด้วยนั่นเอง เพราะมันเป็น cri damage จากชาร์จโจมตีหรือจะเป็น counter skill ก็ตามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเล่นกันแบบถอดสมองเลยแล้วกัน เน้นรับ damage ถ้าใครที่เล่นสาย damage นะครับมาถึงก็เสียบรัวๆไปก่อน มันจะติดสถานะที่ทำให้เราดาบกลายเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ ดาบแดงอันนี้เนี่ยจะทำให้ชาร์จโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเรากดป้องกันคลิกขวาเนี่ยเวลาเคาน์เตอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นรูปแบบ damage แบบชาร์จโจมตีเลย เพราะงั้นมันก็จะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่เอาจริงสถานการณ์จริงอย่าไปใช้บ่อยเลยเดี๋ยวตาย <laughs> มันก็เสี่ยงอยู่นะเล่นแบบนี้เนี่ย อ่ะแทงรัวๆปุ๊บ เปลี่ยนเป็นดาบแดง แล้วก็รอส่วนเคาน์เตอร์เนาะ ตีมาสิ เฮ้ยอย่างนี้ไม่เอา ไม่เอาสีเหลืองสิ เอาตีธรรมดานะเร็ว ตีมาเร็ว อ่ะสวนได้เลย นี่เนี่ย เอาจริงถ้าเล่นกับพระเนี่ยผมว่าโอเคนะ แต่ถ้าเล่นคนเดียวก็ อืม เลี่ยงได้ก็เลี่ยงแล้วกัน <laughs> ผมว่าไม่ work ว่ะ อ่ะนี่เรา boost damage เสร็จปุ๊บ เปลี่ยนเป็นดาบแดงต่อ แล้วก็เคาน์เตอร์นี่ counter attack อืม counter attack มันจะเป็นรูปแบบ vary combo นะครับ ก็คือชาร์จโจมตีแบบสามฮิต ซึ่งอันนี้เนี่ยมันละลายเกราะบอสเร็วด้วยนะ อืม ดาบแดงมา ตีมา สวนไป สวนไป โบ๊ะเขาให้ เฉลี่ยของผมก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าๆถึงสองหมื่นเนาะ ก็ไม่ได้สุดขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ ตีมาสิ จริงๆที่แรงอาจจะเพราะว่าปลดระฆังของเมืองนี้แล้วด้วยแหละ มันก็เลยแรงมาก อ่ะ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายโจมตี ซึ่งถามว่า work ไหมผมว่ามันมันเล่นได้เว้ย มันเล่นได้ แต่ว่ามันก็จะเสี่ยงตายเยอะไปหน่อยอ่ะ มันไม่มีระฆังไม่มีแถบบีดที่ทำให้ยื้อชีวิตเนาะ แต่ก็ถ้าใครชอบเล่นก็ลองดูได้นะครับ อ๋อ แล้วก็รู้สึกเซิร์ฟจีนไอ้ skill ดึงบอส skill นี้เนี่ย Storm Roar ถ้าใช้มันจะติดสถานะ Drum Beat ได้เลยมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ ปกติเราต้องกด R ค้างใช่ไหมถึงจะติด Drum Beat ถ้าเราไม่ติด Drum Beat อันนี้เนี่ย มันก็จะไม่สามารถทำดาบแดงได้นั่นเอง คืออันนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แต่ว่าผมไปเจอ spoil มาคร่าวๆว่า มันทำให้สายดาบใหญ่อย่างโมเบสเนี่ยมันโกงขึ้น เพราะปกติจะติดดาบแดงติดไฟอย่างเงี้ย เพื่อให้ชาร์จโจมตีแรงขึ้นมันต้องกด R ของหอกค้างใช่ไหมล่ะ แต่กลายเป็นว่ากด skill Q ทีเดียวแล้วใช้ได้เลยมันก็ค่อนข้าง โอ พี นะ <laughs> ค่อนข้างทำ damage ได้แรง แต่ meta เซิร์ฟจีนเนี่ยส่วนมากเขาจะเล่นดาบถังคู่กับโมเบสมากกว่า ไม่ค่อยมีใครเล่น Stormbreaker Spear แล้ว ยกเว้นกรณีใช้ลง raid บอสสิบคนเนี่ยค่อนข้างยังสำคัญอยู่นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่น้อยก็มากเนาะ เพราะเชื่อว่าอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าตัวละครเราเนี่ยมันขาดแต้มอะไรอยู่ เพราะเราสามารถมาเช็คตรง Martial Art Talent ตรงนี้ได้เลย ก็อย่างผมเนี่ยขาด body ก็เดี๋ยวไปเพิ่ม body หน่อย รู้สึกพอเลือดน้อย crit rate ก็จะน้อยลงด้วย เลือดน้อยก็ทำให้ตีเบาลงด้วยมันมีผลเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็เป็นแค่แต้มหนึ่งที่เสริมเข้ามาเนาะ อ้ออย่าลืมนะครับว่าเลือดเนี่ยมีผลกับ skill โล่ด้วย เพราะโล่อ้างอิงจากเลือด ยิ่งเลือดเยอะโล่ยิ่งอึดขึ้น อย่างอันนี้ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงขึ้นด้วย ยิ่งเลือดเยอะก็ติดคีง่ายขึ้นด้วย เออผมอธิบายเรื่อง aberration หน่อยละกัน ไอตัวเนี้ยมันบอกว่าถ้าเราชาร์จโจมตีแบบ Vary Combo ที่เป็นสีแดงฟาดรัวๆสามทีอ่ะ อันนั้นมันจะไม่ติดสถานะ aberration ซึ่งไอสถานะ aberration เนี่ยมันทำให้ damage เราตีเบาลงเว้ย เบาลงเยอะมากเลย คือจริงๆตัวเกมมันจะมีเรื่อง crit damage แล้วก็ Affinity Attack ที่ทำ damage เพิ่มขึ้นกว่า damage ปกติ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคีเนี่ยมันจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ Aberration เนี่ยก็คือทำให้ตีเบาลงนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติว่าค่า precision น้อยเนี่ย โอกาสติด aberration ก็สูง ซึ่ง aberration เนี่ยมันคำนวณจากการโจมตี minimum attack เนาะ หมายความว่าจะเป็น damage ที่เบาที่สุดที่เราทำได้เลย ในขณะที่ affinity เนี่ยมันหมายถึงไอ้โบนัส damage ที่เพิ่มมาถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ cri damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็สำหรับข้อมูลเนี่ยผมอาจจะพูดถูกพูดผิดเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นเนาะ ก็ถ้าใครรู้ว่าตรงไหนผิดก็สามารถอธิบายคอมเมนต์เสริมได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่น้อยก็มาก หรือว่าอาจจะไม่มีประโยชน์เลย <laughs> อ่ะไปแล้วครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า